I'm a loser ที่เธอไม่มองก็ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่เห็นรักที่ให้ไป โอ้ มีความเศร้าแต่มีความปากเก่งอยู่ในนั้น เออ เป็นกิมมิคของเพลงค่ะ ที่แบบเราจะไม่เป็นสาวเศร้าที่เป็นสาวแบบพ่ายแพ้ เราจะมีความแบบปากดีอยู่ในนั้น สิ่งที่เราไม่ควรทิ้งเลยคือความตั้งใจของเราแล้วก็ความอดทน ก่อนไปเจอกับเบนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง madan dot fun ด้วยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
และมาดานะคะขอต้อนรับอย่างเป็นเข้าสู่ madan.fun ค่ะ
สวัสดีค่ะ เบนซ์ ข้าวขวัญกฤษณโสภาค่ะ
อ่าวันนี้มาเจอกับ madan ครั้งแรกร่วมงานกัน ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> เพราะว่าจริงๆติดตามผลงาน madan มาตลอด เห็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนมาร่วมถ่ายที่ madan นะคะ เบนก็อยากมาร่วมงานด้วยสักครั้ง ซึ่งวันนี้มาก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะเบนนะคะมา madan มีอะไรมาฝาก
ก็สำหรับวันนี้ที่มา madan นะคะ เบนก็มีเพลงซิงเกิลแรกของเบนเลยนะคะ ที่กลับมาร้องเพลงอีกครั้งในรอบแบบสิบปีเลยค่ะ ก็กลับมาทำเพลงเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เลยเอาเพลงใหม่มาฝาก madan ค่ะ
เราจะได้ยินผลงานเพลงประมาณไหนจากเบนคะ
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงป๊อปค่ะ แต่เป็นเพลงเศร้า สำหรับสาวๆที่รู้สึกว่ารักเขาแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้อยู่ดี ชื่อเพลงก็คือ I'm a Loser ค่ะ
ถ้า madan ขอฟังท่อนฮุกหนึ่งท่อนร้องให้ฟังหน่อย
I'm a loser ที่เธอไม่มองก็ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่เห็นรักที่ให้ไป โอ้ ฉันก็คงต้องใช้เวลาทำใจอีกนานแค่ไหน I'm a loser เธอไม่ได้รักกัน และคงไม่เคยจะมองความรักนั้นมากกว่าเขาเลย ฉันก็คงทำได้แค่รักเธอแม้เป็นเพียง loser
ก็ถือว่าเป็นแบบเศร้ามันก็น่ารักแล้วเสียงเราอะ
มีความเศร้าแต่มีความปากเก่งอยู่ในนั้น เออ เป็นกิมมิคของเพลงค่ะ ที่แบบเราจะไม่เป็นสาวเศร้าที่เป็นสาวแบบพ่ายแพ้ เราจะมีความแบบปากดีอยู่ในนั้น จริงๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนเป็นเป็นคนริเริ่มกับโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นคนติดต่อพี่ๆทุกคนมาร่วมทำงานกันด้วยนะคะ
อยากรู้ว่าทำไมเราถึง เลือก comeback เนี่ยด้วยเพลงอะไร
จริงๆ คอนเซปต์ที่เบนวางไว้เนี่ยอยากจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เป็นผู้หญิง loser ค่ะ แต่เป็น loser ที่มีความเก่งอยู่ในนั้นอะคือต่อให้เราสุดท้ายเราจะเสียใจจะอะไรแค่ไหน แต่ก็จะบอกว่าแบบเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ประมาณนั้น
เล่าความเขาเรียกว่าประทับใจที่ขึ้นมาได้ทันทีตอนนี้ให้ฟังหน่อย
เรื่องความประทับใจต้องเป็นเรื่องที่เบนเนี่ยรู้สึกว่ามีพี่ๆแล้วก็คนรอบตัวทุกคนเนี่ยใจดีแล้วก็พร้อมที่จะตอบรับในการทำงานที่ที่เราแบบเราไปบอกเขาว่าแบบเออเนี่ยหนูจะมีเพลงแรกนะแบบหนูแบบอยากให้มาช่วยทำได้ไหมอยากให้มาช่วยแต่งหน้าทำผมให้ได้ไหมอยากให้มาช่วยทำนั้นนู้นนนี้ให้ได้ไหมคือทุกคนตอบรับแล้วก็ยินดีที่จะมาทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทีมงานทีมนักแสดงทุกคนหรือว่าทีมเพลงเองหรือว่าแบบทีมหลายๆทีมที่ช่วยสนับสนุนอยู่ค่ะ
อะไรที่รู้สึกว่าโหยากหินอยู่เหมือนกันนะสำหรับซิงเกิลนี้
หนูว่าคือจุดเริ่มต้นมันเนี่ยแหละค่ะยากเพราะว่าตอนที่จะทำเพลงนี้ค่ะคือลังเลใจอยู่นานมากว่าจะทำดีไหมหรือจะพอแค่นี้ดีคือตอนที่ทำเพลงนี้มันยากตั้งแต่ จุดเริ่มต้นที่ติดต่อในการทำเพลงของ The Moon ไปแล้วค่ะเพราะว่าเขามีคิวค่อนข้างเยอะแล้วก็ยาวมากเพราะว่าค่อนข้างจะแบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเบนจำได้ว่าเบนทักเขาไปเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีที่แล้วอะค่ะปีหกห้า เพิ่งได้เพลง ประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะ ใช่คือเราแบบทำงานกันค่อนข้างยาวนานมากๆแล้วกว่าจะได้อัดก็คือเดือนกุมภาพันธ์คือมันเป็นแบบอะไรที่ยาวนานมากๆพอทำเพลงเสร็จแล้วเนี่ยหนูก็มานั่งคิดว่าแบบจะยังไงดีจะปล่อยไหมหรือจะเก็บไปก่อนหรือจะไม่ทำแล้วหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือจุดจุดยากที่ที่หนูรู้สึกว่ามันแบบเป็นการตัดสินใจของหนูอะค่ะด้วยความที่รู้สึกว่าหนูเนี่ยไม่ไม่ได้มีค่ายไหนๆด้วยเหมือนเรา support ตัวเองด้วยอย่างที่หนึ่งแล้วก็เรารู้สึกว่าไม่รู้ว่ากระแส ในการออกไปมันจะตอบรับดีมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันห่างหายจากการเป็นนักร้องมาค่อนข้างนานมากๆแล้วถืออาจจะมีแบบบางกระแสที่แบบอยากฟังเราร้องเพลงอีกแต่ว่ามันก็เหมือนไม่แน่ใจว่าเราควรจะทำต่อไปดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำเพลงครั้งนี้มันก็เหมือนกับการที่เราเราอยากทำอ่ะเราก็ทำออกมา
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นความฝันหนูที่แบบว่าคือหนูชอบเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ายังอยากอยู่ในเส้นทางนี้ต่อไปแล้วก็ยังอยากประสบความสำเร็จกับเส้นทางนี้ต่อไปค่ะ
แชร์หน่อยได้ไหมคะถ้าเกิดว่ามีคนที่ดูอยู่แล้วเขาอยากจะทำอะไรอยากจะ express บางอย่างความฝันของตัวเองออกมาให้ความกล้าให้กำลังใจเขาหน่อย
อืมในการทำอะไรแต่ละอย่างค่ะ มันจะมีองค์ประกอบอะไรมากมายที่ที่มันจะหล่อหลอมให้สิ่งสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นมา สิ่งที่เราไม่ควรทิ้งเลยคือความตั้งใจของเรา แล้วก็ความอดทนที่จะทำอะไรพวกนี้เพื่อก้าวผ่านสิ่งที่มันจะเจอมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในทุกๆอย่างในการทำงานเราจะมีอุปสรรคเสมอเลย แต่แบบพยายามนึกถึงแล้วก็พยายามคิดถึงจุดเป้าหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกว่าเราจะทำอะไร เราจะเป็นอะไร เราจะต้องการอะไร สุดท้ายเราจะเราจะผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะ แบบเราจะมีคนรอบข้างที่เขาคอยช่วยเหลือเราอยู่ เราจะมีคำปรึกษามากมายหรืออุปสรรคมากมายเนี่ยมันจะทำให้เราก้าวผ่านตรงนี้ไปได้แน่นอนค่ะ
คนที่ฟังเพลงซิงเกิลนี้ของเบนนะคะเขาจะได้เจอกับอะไรบ้าง
เพลงนี้เนี่ยพูดถึง part เอ็ม วี ก่อนละกันค่ะ เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยมันอาจจะดูขัด mood กับเพลงที่ออกมา เพลงมันอาจจะมีความป๊อปเศร้าๆแบบเสียงหนูอาจจะหวานๆอะไรเงี้ย แต่ เอ็ม วี คือแบบคนละขั้วเลยค่ะ คือ เอ็ม วี นี้เนี่ยมันจะเป็น เอ็ม วี ที่เป็นมี story นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องว่าแบบเราเหมือนรักกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ ซึ่งเป็นแก๊งโจรค่ะ เป็นแก๊งโจรที่ปล้นแบบเหมือนปล้นธนาคารปล้นเมืองคือแบบค่อนข้างจะแบบเฮลเลย แต่แบบด้วยความที่ผู้ชายเขามีความหลังในเรื่องรักเก่า แล้ววันวันหนึ่งเขากลับมาค่ะ เขากลับรู้สึกว่าแบบยัง sensitive อยู่กับเรื่องนั้นอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันแบบว่ามันจะมีความ peak ตอนสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนไปติดตามใน เอ็ม วี นะคะ จะรู้สึกว่าแบบการเป็น loser ของเบนเนี่ย มันตอกย้ำความเป็น loser จริงๆผ่าน เอ็ม วี นี้จริงๆค่ะ
ถ้าดูจบแล้วกดไปดูเลย ตรงไหนคะเน้นตรงไหน
นี่ค่ะลงไปดูตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ่ะตรง ดีเหรอตรงอื่นไหมตรงไหนตรงไหน
เอาตรงไหนดี ตรงไหนดี
เออ
เอาทุกตรงเลยแล้วกันค่ะ <laughs> อย่าลืมไปดูกันนะคะที่ YouTube ของเบนเลยนะคะ เบนซ์ข้าวขวัญ dot official ค่ะ
ความสำเร็จที่เบนหวังไว้อะ
อืม ไม่ได้หวังให้เพลงมันแบบโหดังมากแบบทุกคนต้องรู้จักอะไรเงี้ย แต่อยากให้ทุกคนช่วยจดจำเบนในเวอร์ชันนี้กับเพลงนี้อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ช่วยแบบจดจำความเป็นเบนอีกครั้งหนึ่งว่าเนี่ยคือเบนข้าวขวัญ
เอาง่ายๆว่าเพลงนี้จะเป็นการ express เบนซ์ข้าวขวัญในเวอร์ชั่นปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
เวอร์ชันอัปเดต
เวอร์ชันอัปเดตค่ะ
อ่า
แบบ ความเปลี่ยนแปลงที่มีจากน้องเบนจูเนียร์ตอนนั้นเราเป็นนักร้องลูกทุ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งในบทบาทใหม่ รูปแบบใหม่ อยากให้จดจำในรูปแบบนี้เวอร์ชันใหม่ไว้ค่ะ
และนี่คือเบนซ์ข้าวขวัญค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง madan dot fun ด้วยนะคะ บ๊ายบาย